ยันทุนนิมิตังอวมังกรันจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตัง
พุทธา
นุปาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังกรันจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะกะโห
ตุสุปินังอาการตัง
ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังกรันจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตัง
สังฆา
นุภาเวนะวินาสเมนตุ ทุกขาปตาจะเนทุขาปยาปตาจะเนปยาโสกาปตาจะเนโสกาโหนตุสาเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา
ทานังททานตุสัท
ทายาสีรังลาขันตุสัพพตาภาวนาปิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเทนะรักขังพันธามิสัพพโส อิมินาปุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปาชายาคุณุตราอุปาชาผู้เลิศคุณ อาจาริโยปการาจาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจญาตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชาศูนย์จันทร์และราชา คุณวันตานาราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทาจาพรหมมารและอินทราช โลกปาราชเทวตาทั้งทวยเทพและโลกบาล ยาโมเมตามนุสาจายมราชมนุษย์มิตร มาจาตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้ต้องปราณ สาเพสาตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเมบุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตูให้สุขสามอย่างร้นที่ปังปาเปตาโบมาตังให้รู้ถึงนิพพานพลันอิมินาปุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจาเรอุทิศให้ปวงสัตว์ ทิปาหังสุรเพเทวาเราพันได้ซึ่งการตัด
ตันหุปาชานะเชทนัง
ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวามารายสิ้นจากสันดาน ยะถาชาตุภเวภเวทุกทุกภพที่เราเกิด อุจุจิตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยมินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราระพันตุโนกาสร้างโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจาวิริเยสุเมเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโทพระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตโมพระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโตตโรมะมังโทพระสงฆ์ที่พึ่งพยองเตโสตมานุภาเวนาด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังรพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่องเทิน อีทางเมยาตินางโหตุสุกิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิด
สาธุบุญกุศลที่ข้าพเจ้าสวดมนต์เจริญภาวนาในครั้งนี้และบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำไว้ก่อนแล้วข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แด่บิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายเจ้าเกณฑ์ชะตาเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าเทวบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระเพลิงพระพายพระพิรุณพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพญาอินทร์พญาพรหมพญายมพญายักษ์พญานาคพญาครุฑพระสยามเทวาเทราเจ้าแม่กวนอิมพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณในสากลโลกนี้ที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีรู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีเป็นญาติก็ดีไม่เป็นญาติก็ดีขอให้รับบุญกุศลทุกตัวทุกคนทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ คารุอุปาชายาจาริยาคุณังอหังวันทามิ จบในการสวดมนต์เย็น ธูป หมดพอดี